สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ EP ที่ 22 ในชื่อเรื่องว่า 8 เรื่องควรรู้ก่อนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังของพี่ทอมธเนศลีลาพรนะคะ EP ที่ 22 แล้วนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะนุ่นจะขออนุญาตเปิดหนังสือเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็น 8 เรื่องราวที่สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แต่ว่านุ่นเป็นคนหนึ่งนะที่แต่ก่อนก็เคยทำงานประจำนะคะ แล้วก็มีความคิดว่าเราก็อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ อยากเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่หลายคนนะคะ สาเหตุเลยที่ทำให้ไม่สามารถที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการได้ ก็คือเรื่องของความกลัวจริงไหมคะ กลัวแล้วก็ไม่กล้าเสี่ยง กลัวความล้มเหลว กลัวขาดทุนหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้นะคะเราต้องเรียนรู้นะว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยเขาก็ผ่านความล้มเหลวมามากเช่นกัน อย่างเช่นนะคะ คุณตันอิชิตันนะคะ ซึ่งก็เคยที่จะเจ๊งจากการที่เอาหนังสือไปขายตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็หนังสือก็เปียกน้ำนะคะ เพราะว่าระหว่างที่ไปขายหนังสือเนี่ยก็นั่งหลับระหว่างทางเห็นไหมนะคะ หรือคุณโซอิชิโร่ฮอนดะนะคะ ซึ่งเจ้าของธุรกิจรถยนต์ฮอนด้านะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเคยเข้าไปสัมภาษณ์ในบริษัทคู่แข่งนะคะ ก็คือบริษัทโตโยต้านั่นเองนะคะ ในตำแหน่งวิศวกร แต่พระเจ้านะคะเขาก็ถูกปฏิเสธออกมานะคะ แล้วก็เดินเตะฝุ่นอยู่หลายเดือนนะคะ ก่อนที่จะไปตั้งบริษัทเองด้วยนะคะ คุณอากิโกะโมริตะนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทโซนี่นะคะ เคยเอาหม้อหุงข้าวซึ่งเป็นสินค้าตัวแรกของโซนี่เลยค่ะ ไปตั้งขาย แต่เชื่อไหมคะว่าขายไม่ดีเลยค่ะ ขายไม่ถึง100เครื่องด้วยซ้ำนะคะ นี่คือเรียกว่าความล้มเหลวที่เขาเจอนะคะ หรือแม้แต่คุณฮาแลนด์ซานเดอร์สนะคะ ซึ่งเป็นหลังจากที่ปลดประจำการทหารออกมานะคะ แล้วก็เคยไปเสนอขายสูตรไก่ทอดนะคะ ให้กับร้านอาหารเนี่ยถึง 1,900 แห่งเลยทีเดียวนะคะ แต่โดนปฏิเสธหมดเลยนะคะ แต่ว่ามีแค่1ร้านนะคะ ร้านเดียวนะคะ ที่ยอมรับสูตรของเขานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จที่เราได้รู้จักมาเนาะ ผ่านความล้มเหลวมาหมดเลย ฉะนั้นวันนี้นะคะ เราไม่ต้องห่วงนะคะ เราต้องเป็นคนหนึ่งที่สะสมประสบการณ์ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะที่เอาละตัดสินใจแล้วว่าจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กลัวความล้มเหลวนะคะ เราจะต้องตระหนักถึงเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งในบทนี้พี่ทอมได้เขียนไว้นะคะ ดีมากๆนะคะ ก็อยากจะมาแชร์นะคะ ข้อหนึ่งก็คือว่าอย่าลืมว่าเรามีประสบการณ์ของลูกจ้างนะ ไม่ใช่ประสบการณ์ของเจ้าของธุรกิจนะคะ ส่วนใหญ่ที่ออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยในเริ่มแรกนะคะ ความคิดเริ่มแรกเราคิดเรื่องอะไรคะ ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการลงทุนหรือว่าเก็บเงินสักก้อนจริงไหม แล้วค่อยลงทุนนะคะ แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าการที่เราจะซื้อประสบการณ์เนี่ย มีใครบอกได้ไหมคะว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะต้องจ่ายทุนกับการที่ซื้อประสบการณ์ตรงนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่จริงไหมคะเพราะเรานะคะเป็นลูกจ้างมานานนะคะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้มันคือการออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันต้องทำให้ได้ทุกแผนกจริงไหมแต่ในจังหวะที่เราเคยเป็นลูกจ้างอ่ะเราอาจจะถนัดแค่แผนกเดียวส่วนแผนกอื่นเราไม่จำเป็นต้องไปทำจริงไหมธุรกิจมันถึงดำเนินได้แต่ว่าถ้ากลับกันอ่ะในมุมมองของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะคุณจะต้องรู้นะคะว่าแต่ละแผนกหรือว่าทุกจุดในธุรกิจของคุณเนี่ยทำอย่างไรมันคือการหาประสบการณ์ดีๆนี่เองนะคะข้อ2สิ่งที่เราต้องตระหนักเลยนะมันคือการที่หากมีเครื่องวัดชี้วัดความสุขนะคะบางทีอ่ะตอนเป็นลูกจ้างอาจจะมีความสุขมากกว่าอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะในจังหวะที่เราเป็นลูกจ้างนะคะคือพอสิ้นเดือนเรารู้แล้วว่าจะมีเงินเข้าแน่นอนนะคะเราก็จะมีความสุขแฮปปี้แน่นอนนะคะเพราะเราทำงานอะไรเท่าเดิมแต่วันนี้ถ้าเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเชื่อไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนไปเลยคือความสุขส่วนตัวแน่นอนมันคือความทุ่มเทมันคือการหมกมุ่นกับสิ่งที่เราทำเพราะเรากลัวขาดทุนฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นลูกจ้างกับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยความตั้งใจการทำงานความหมกมุ่นความเสี่ยงที่เจอต่างกันแน่นอนจริงไหมคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเรื่องหนี้สินไม่ว่าจะเจอปัญหาเรื่องแบบธุรกิจทุกอย่างเลยนะคะที่ประเดประดังเข้ามาในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะส่วนข้อ3นะคะจะเป็นเรื่องที่บอกว่าไม่ง่ายเลยนะที่เราจะหาคนเก่งๆมาเป็นลูกจ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเป็นนายจ้างเราก็อยากได้คนที่ทำงานเก่งจริงไหมคนเก่งเข้ามาทำงานเพื่อให้ธุรกิจเราเติบโตนะคะแต่คนเก่งเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้เงินรายได้แพงจริงไหมเขาอยากได้เงินเดือนแพงแต่ถ้าสมมติว่าเราเริ่มธุรกิจใหม่แล้วเรามีเงินเดือนให้เขาน้อยอ่ะฉะนั้นผลงานที่ออกมาอาจจะได้น้อยตามเงินเดือนที่เราจ้างก็ได้จริงไหมฉะนั้นเนี่ยนะคะคนเก่งเนี่ยเขาก็ย่อมอยากที่จะมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าบางทีเนี่ยพอมาฝึกงานกับเราทำงานเป็นแล้วก็สุดท้ายก็ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเขาหรือไปทำงานอย่างอื่นที่มันได้ค่าตอบแทนมากกว่าจริงไหมอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะส่วนข้อ4นะคะว่า น่าชื่นอกตรมนะคะเงินมีไม่กล้าใช้พออยากใช้ก็ไม่ค่อยมีอันนี้เรื่องจริงก็คือว่า พอเราทำธุรกิจนะคะเราได้กำไรเข้ามากำไรนั้นเรากล้าใช้ไหมคะถามจริงๆเหอะกำไรนั้นนะคะมันคือเงินหมุนนี่เองเราต้องเอาไปหมุนแล้วก็ใช้ในธุรกิจเพื่อให้มีสินค้าเข้ามาหรือว่าดำเนินธุรกิจต่อไปได้เพราะว่าทุกอย่างทุกวันทุกเดือนมันต้องคือการลงทุนนะคะฉะนั้นเนี่ยมันคือเงินที่ใช้ไม่ได้จริงๆนะคะไม่กล้าใช้เลยทีเดียวจริงไหมกลัวแบบไม่มีเงินหมุนใช่ไหมคะข้อ5นะคะก็คือว่าให้เราโปรดระมัดระวังนะคะธุรกิจมักจะนำหน้าสายสัมพันธ์คำนี้นะคะมันคือคำว่า ถ้าวันนี้นะคะบางทีเนี่ยเราออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วเราก็ไปหุ้นกับเพื่อนจริงไหมหรือว่าเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันมาเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาคบกันมานานเขาถึงบอกว่านะคะถ้าไม่อยากเสียเพื่อนนะคะอย่าได้ชวนเพื่อนมาทำธุรกิจด้วยอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะเพราะปัญหาความแตกแยกจะเกิดขึ้นเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเขาถึงบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะคะไม่เข้าใครออกใครจริงไหมนะคะฉะนั้นมันอาจจะเกิดเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกันเนาะถ้าใครแบบว่าจะทำเป็นหุ้นส่วนนะคะส่วนข้อ6นะคะการเป็นแชมป์ไม่ยากเท่ากับรักษาแชมป์อันนี้นะคะ จะยกตัวอย่างเลยก็คือว่าเราเคยได้ยินแต่คำว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กคำว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กหมายถึงว่าธุรกิจขนาดใหญ่อะย่อมที่จะกินปลาเล็กก็คือย่อมที่จะได้กำไรมากกว่า ธุรกิจขนาดเล็กจริงไหมคะแต่เดี๋ยวนี้เราต้องเปลี่ยนนะคะเป็นคำว่าปลาเร็วกินปลาช้าคำว่าปลาเร็วกินปลาช้าหมายถึงว่าถ้าธุรกิจยิ่งมีคู่แข่งที่มากขึ้นแล้ววิวัฒนาการมันปรับเปลี่ยนมากขึ้นนะคะถ้าเรายังล้าหลังอยู่ถ้าเรายังทำแบบเดิมอยู่มันอาจจะไม่ทันกินแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้เรื่องของกล้องถ่ายรูปอะยังมีอยู่ไหมนะคะหรือยี่ห้อดังๆที่แบบแต่ก่อนเป็นยักษ์ใหญ่มากเลยไม่ว่าจะโกดักแบล็คเบอร์รี่อะไรที่เป็นแบบโทรศัพท์มือถืออะทุกวันนี้มันยังอยู่ไหมใช่วันนี้นะคะมันต้องเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแต่ว่าถ้าเขายังทำแบบเดิมๆผลิตแบบเดิมๆนะคะเขาก็จะขายไม่ได้ธุรกิจก็อาจจะล้มเลิกไปจริงไหมคะหรือแม้แต่อะไรนะที่เป็นโคคาใช่ไหมคะโคคากับ MK สุกี้เนี่ยโคคาเขาก็เคยดังมาก่อนแต่ว่าพอ MK เขาแบบปรับเปลี่ยนนะคะวิวัฒนาการใหม่มันก็คือสามารถที่จะดังขึ้นแล้วก็ธุรกิจเติบโตได้มากกว่าฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่แล้วคุณต้องเร็วด้วยนะคะฉะนั้นต้องเป็นปลาใหญ่ที่เร็วด้วยนะคะ ข้อ7นะคะสำเร็จกี่ครั้งไม่สำคัญนะคะความล้มเหลวครั้งเดียวทุกอย่างกลายเป็นศูนย์เลยอันนี้นะคะสำหรับคนที่ได้รับกิจการหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจจากการที่รับมรดกมานะคะอาจจะเป็น ธุรกิจในครอบครัวรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะคะสืบทอดกันมาอันนี้นะคะบางครั้งเนี่ยคือเนื่องจากว่าพอคนรุ่นหลังเราอะบางครั้งเราไม่สามารถที่จะบังคับให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเขามาสืบทอดธุรกิจเราได้หรือบางครั้งอะเขาไม่ได้ เรียนมาเพื่อจะเป็นเจ้าของธุรกิจสืบทอดได้ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะพังไปได้นะคะเขาจึงบอกว่าปู่สร้างพ่อรักษานะคะหลานเผาผลาญหมดนะคะอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับครอบครัวที่ลูกหลานนะคะไม่ได้สืบทอดกิจการนะคะแต่ไม่ว่าเขาจะสร้างความประสบความสำเร็จมากี่ปีกี่ปีเนี่ยก็จะสามารถล้มเหลวได้นะคะเพียงในครั้งเดียวนะคะข้อสุดท้ายนะคะก็คือดูให้ดีนะคะว่ามรดกนั้นเป็นรายได้หรือว่าภาระนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่หลายบ้านนะคะมีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็สืบทอดกันมานะคะบางคนเนี่ยลูกหลานบางคนไม่ได้อยากที่จะสืบทอดกิจการบางคนไม่อยากที่จะไปทำธุรกิจที่แบบพ่อแม่ทำทิ้งไว้นะคะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องไปดูว่ามันเป็นมรดกหรือว่าเป็นภาระของเรานะคะฉะนั้นใน8ข้อที่เล่ามาทั้งหมดนะคะมันคือการที่เราจะต้องศึกษาว่าถ้าเราจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเราจะต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะคะฉะนั้นสิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่าถ้าเราออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะแล้วก็ สิ่งที่เราจะเสียไปเรียกว่าความสุขจริงๆแล้วเราต้องค้นหานะว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรมากที่สุดมันคือความสุขใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้เราออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจปั๊บเนี่ยบอกเลยว่าความสุขส่วนตัวหายไปแน่นอนนะคะแต่ว่าสิ่งเสียดายที่สุดก็คือว่าถ้าเรารู้ตัวเมื่อสายนะคะทางเดินเส้นทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตเราสักเท่าไหร่นะคะแต่บางครั้งเนี่ยเราก็เดินไปแล้วนะคะแล้วก็ เราก็ ไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าปลายทางที่จะไปนั้นมันเป็นอย่างไร เราแค่รู้ว่าคนส่วนใหญ่เขาทำแบบนี้ แล้วเขาทำได้ มีคนทำได้และคนล้มเหลวค่ะ ฉะนั้นเราจะเป็นคนกลุ่มไหนคะ คนกลุ่มที่ทำได้หรือว่าล้มเหลว วันนี้เราจะต้องลองอีกสักกี่ครั้งนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะ ก็ถ้า EP นี้นะคะ ก็ความยาวนิดนึงประมาณ 10 นาทีนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ออกไปให้เพื่อนๆฟังได้นะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามต่อนะคะใน EP 23 ค่ะ สวัสดีค่ะ